สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้านวลค่ะ ค่ะป้านวลนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันเห็นทหารเพิ่นว่าเนาะค่ะ ทหารกับทหารสามคนเพิ่นว่าเนาะค่ะ เอาของมาให้ป้านวลค่ะ ค่ะเพิ่นก็ ความฝันของป้านวลเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้านวลพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณป้านวลค่ะ
จ้าบัดดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป้านวลเนาะค่ะ เป็นคลิปที่สองเนาะค่ะ คุณป้าเนาะ
จ้าจ้า
ค่ะ มาเพิ่นฝันอีกแล้วว่าซั่นเพิ่นสิฝันจังใดกะฟังไปนำกันค่ะ ฝันจังใดค่ะ คุณป้า
ก็ยังว่าฝันอยู่ไฮ่หั่นล่ะมื้อนี้เฮาว่าเมื่อคืนนี้เฮาไปอันนอนไฮ่
ค่ะ
นอนไฮ่อยู่เถียงเฮาพุ่นละ
ค่ะ
เอออยู่พุ่นละอันอยู่อันบ้านเดือนไทยน้อยๆเฮาพุ่นละ
อืมค่ะ
ว่าซั่นซะเฮาก็นอนเนาะกรีดยางแล้วปุ๊บโอ้ยอาบน้ำอาบในเรียบร้อยแล้วเว้ยกูสินอนซะแล้วก็ไหว้พระแล้วก็นอนซะแล้วเว้ย
ค่ะ
เออ นอนไป นอนไปก็ จนว่าฝนนั่นน่ะก็สิจักตกบ่ตกล่ะมีแต่ฝันอย่างเดียว ว่าจังซั่นจ้ะ
โอ้
เฮาก็ฝันหยังว่าเฮาก็ยืนอยู่หั่นนี่แหละเฮาก็แนมเห็นทหารโอ้
ฝันเห็นทหาร
เออ ทหารนี่หยังคือหลายแต่เพิ่นไปไสหนอคือจังอพยพแม่นเด้หนอ
อืม
แต่ว่าหางคนเฮาก็เห็นอยู่ทหารหลายกว่าหมู่สังกตว่าเพิ่นทหารนั่นเพิ่นสิเอาข้าวเอาผ้าห่มเอาหยังมาแจกกันนะ
โอ้เพิ่นถือของมาพร้อม
เออเพิ่นถือของมาบางสัน
ค่ะ
ซื้อผ้าห่มซื้อข้าวแบกเอาอุ้มผู้อุ้มก็อุ้ม ผู้แบกข้าวก็แบก
เพิ่นจักคนกว่าทหารน่ะ
สามคนก็ยังว่า
แต่ว่าทหารสามแต่ว่าคนนั้นม่วนนั้นบ่ได้เป็นทหาร
บ่
เป็นคนธรรมดา
เอาเป็นคนธรรมดา
อ๋อ
หลายหลายเฮาบ่เคยเห็นว่าคือจังอพยพว่าจังซั่น
ค่ะ
ก็ยังว่าอุ้ยคนอีหยังเอ้ยจังหลายแท้ที่เขาสิให้อพยพอีกบ่ก็จนได้ว่าเด้ในความฝันเฮานั่นล่ะ
อืม ค่ะ
อือ
แต่ว่าเพิ่นได้เอาของมาให้คุณป้าบ่บัดนี้
เพิ่นก็สิเอามาให้เฮาตัวก็ยังว่าเพิ่นแบกใส่บ่าข้าวผ้าห่ม
ค่ะ
เออ แบกมาแบกมาแบกมาคู่คนว่าจังซั่นจ้ะ
อื ม
เออเพิ่นสิเอาผ้าห่มมาให้เฮาได้แล้วล่ะผ้าห่มเขาเนี่ยนะ
หรือว่าคุณป้านี่คะนิ่งเรื่องอพยพ
โอ้ยบ่เหอสิไปคนสิไปขออันนี้เฮ็ดหยังล่ะอีหยังไผสิไปอพยพปานนั้นไผสิไปขึ้นนิ่งปานนั้น
บ่ได้คะนิ่งบ่ อืม แต่ว่าก็ฝันเนาะ
เออเฮาฝันเว้ยเฮาฝันอีหลีอีหลอนี่ก็ยังว่า
ค่ะ อืม
อุ้ยจนได้ว่าอุ้ยทหารอีหยังเอ้ยจังหลายแท้ก็จะได้ว่า
ค่ะ
โอ้แนมเบิ่งวางซั่นซะเฮาอยู่เถียงเฮา
คนนี้ยังคือหลายแท้จังซี่บ่
คนหลายแท้บาดมีแต่ทหารเฮาก็ว่าแหล้ว ไผล่ะสิบ่ว่าแม่นบ่ล่ะ
ค่ะบัดมาฮอดไก่มีสามคน
โอ้ยเพิ่น เอออุ้ยเพิ่นสิไปไสเอ้ยก็ว่าติล่ะเฮานี่ล่ะเป็นคนว่า
อืม
ยืนอยู่เทิงเฮือนเทิงเถียงเฮาหั่นแหละ
ค่ะ
เฮาก็แนมอุ้ย เพิ่นสิไปไสเอ้ยก็ได้ว่าอุ้ยเพิ่นสิไปไสบ่ได้แท้เพิ่นสิเอามาให้เฮา
คนนี่สิรังหยาบหยาบน้ำกลทหาร
เออเออย่างมายังว่าสิเอา หยังมาให้หั่นล่ะ ผู้หอบนี่หอบจังซี่ว่าซั่นซะผู้หอบผ้าห่มก็หอบ ข้าวก็หอบมีแต่ทหาร
ค่ะ
ย่างไวไวไวมาเฮาก็แนมเห็นอยู่จังซี่ติ
ค่ะ
เออเพิ่นสิเอามาให้เฮา เอาข้าวแหน่เอาผ้าห่มแหน่มีแต่ทหารสามคน
อืม อืมทหารสามคนแต่ว่า ราษฎรธรรมดาเฮานี่หลายแม่นบ่
หลาย หลายหลายคนแห่งหลายอีหลีอีหลอ
อืม ค่ะ แต่ว่าทหารนั่นสามคนเนาะ
เออทหารนั่นสามคนย่างมาหาเฮาน่ะ
ค่ะ
เฮาก็แนมเบิ่งอยู่เพิ่นสิมาหาเฮานี่ เฮาแนมเบิ่งอยู่ยืนแนมอยู่นี่อุ้ยเพิ่นสิมาหากูเพิ่นสิเอาหยังน้อมาให้กูก็ได้ว่าเด้
อืมค่ะ
ความฝันเจ้าของ
ค่ะ
นอนนั่นนอน ฝันอีหลี
เพิ่นได้เอามาให้อยู่
จนว่า
เพิ่นได้เอามาให้อยู่รีสอร์ทอยู่กระท่อมน้อยจังซี่บ่
เอออยู่เถียงหั่นล่ะเพิ่นสิเอามาให้หันยังว่าเพิ่นย่างมานั่น
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าบ้านเด็กที่คุณป้าก็สิสำคัญได้เพิ่นเอามาให้อยู่บ้าน
แม่นมันก็55
บ้านเลขที่55
เออบ้านเลขที่ 55แล้วก็หมู่เก้า
อ๋อ 55หมู่เก้า
เออ
บ้านนี้ คุณป้าสิตีตัวเลขทหารเป็นตัวหยังเลขหยังค่ะ
ก็เป็นหกแล้วเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นนามผู้ชายจังซี่บ่
ผู้ชายสามคนก็663นั่นแหละเฮาเอาตัวนี้เลยนะ
อื มค่ะ
เออ
663เนาะ
แม่น เอาตัวนี้เลยเฮา
ค่ะ663
อืม663
บ้านนี้บ้านเลขที่ก็55นี่เนาะ
เอาตัวนี้ล่ะ เออบ้านเลขที่ก็ 55หมู่เก้าก็เท่านั้นติล่ะ
อืม ค่ะ หมู่เก้า
เออ559ก็ได้แล้วแต่ เพราะว่ามันเป็นจังซั่นเฮายืนอยู่หั่นล่ะเฮายืนอยู่ในอัน เถียงน้อยเฮานะแนมเห็นทหารสิเอาเขามาให้เฮาสามคน
อืม ค่ะ
อืม แล้วก็จังว่า
663
อืม
บ้านเลขที่55
อืม
หมู่เก้า
อืม
หรือว่าสิเอา สามตัวตัวใดก็คุณป้า สามตัวตัวท้าย559หรือว่าเอา955จังซี่บ่ กับหมู่เก่านะ
955 เออหมู่เก่าก็เอาซั่นก็ได้เอาอัน559 553ก็แล้วแต่
เอา55 เอา559เนาะ
อืม
ค่ะ559
อืม
ค่ะ553นี่ก็แล้วแต่เนาะค่ะบ่เขียนลงค่ะผู้ใดเพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัดเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นมาให้เพิ่นเออเพิ่นตับใส่อันสาอืม
ค่ะเพิ่นบ่มักก็ให้เพิ่นผ่านค่ะ
แม่นตับ
ค่ะให้ตัดเลนเนาะ
เออตัดเอา
ค่ะ
อืม
กับฝันเห็นทหารเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณป้าเนาะค่ะ
แม่น
ทหารสามคนเอาของมาให้อยู่บ้านเนาะค่ะ เพิ่นกะ
แม่น
ผู้ชายเพิ่นกะตีเป็นน้ำหกค่ะ เพิ่นกะตีเป็น 663เพราะว่าสามคนก็คือสามอยู่แล้วเนาะ
เออ แม่นเออ
ค่ะ 663บ้านเลขที่เพิ่นกะ55เพราะว่าเพิ่นเอามาให้อยู่
เออ
บ้านนี่เนาะ
แม่นเพิ่นอยู่บ้าน
อยู่ บ้านอยู่
เอามาให้อยู่บ้านเฮานั่นล่ะเฮาก็ยืนอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่น
กะ55คือบ้านเลขที่เพิ่นค่ะ
เออ
หรือว่า556จังซี่
เอา556ก็ได้
ค่ะ
เออ
เพิ่นว่าเนาะค่ะ
จ้า
กะลดตรงตัวหนึ่งเพิ่นว่า
จ้าจ้า
ค่ะ
เอาสั่นละ
กะหูเมื่อบ่ค่ะบัดนี้
บ้านนี่เฮ้อเพิ่นว่าเพิ่นหาแนมเห็นทหารแล้วเนาะ
ค่ะ
เฮาก็แนมเห็นแล้วบาดเพิ่นสิมาหากูคักๆเลยก็เลยว่าเอาหยังมาให้บาดอันน่ะเขียดน้อยก็แจ๊กๆแจ๊กๆแจ๊กๆฮู้
อืม ก็เลยหูเมื่อ
เมื่อเออ
เขียดคันเนาะ
เขียดอันคิกนั่น
อื
เออก็ยังว่าฮู้เมื่อบาด
มค่ะ ค่ะ
แจ้งเลยล่ะ
อืมก็มีซ้ำนี่เนาะค่ะ
เออ
คุณป้าเนาะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณได้หลายๆเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของป้านวลเนาะค่ะ ค่ะป้านวลนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นทหารเนาะค่ะ มาสามคนกับ พวก หมู่บ้านพวกราษฎรเพิ่นว่าเนาะค่ะ ขนของมาให้ป้านวลเพิ่นว่าเนาะค่ะ แบกมาบักหลายเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ตีตัวเลขเนาะค่ะ เพิ่นก็ตีตัวเลข663เพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็559ค่ะ ตัวเลขของเพิ่นตีจากฝันเนาะค่ะ วันที่1กันยายนพศ2568 ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำนำรวยๆเฮงๆ ปังๆ ไปกับความฝันของป้านวลเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลข ให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ทันกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ